เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนกันดีกว่านะครับผมก็เป็นรอบวันที่ 14 นะครับเดือน 9 นะทุกคนก็อาจจะไม่ได้มีแผนใหม่เยอะแยะมากนะครับแต่ว่าก็พอมีให้เห็นอยู่ประมาณ 2-3 แผนนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูว่ามีแผนไหนที่น่าสนใจนะครับก็คัดรวมๆมา 10 แผนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ทีมแรกกันเลยละกันนะครับอย่าง โรอันโซนะครับคุมาโมโตะนะครับผมจากเจลีก2นะครับมาไปกันเลยครับทุกคน ให้เราไปเลือกที่ตรงนี้ครับ base team นะครับ จากนั้นก็มาที่เอเชียจูเนียนะครับผมแล้วก็เจลีก2นะครับจากนั้นก็เลือกทีมด้านล่างสุดเลยนะครับก็คือทีมนี้นั่นเองนะครับคุมาโมโตะนะครับ โอเค แผนที่ได้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ จะเป็นหลัง3นะครับ3 1 3 1นะครับแผนนี้ก็เคยมาแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้ก็ รีวนกลับมาอีกนั่นเองนะครับผมก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งแผนที่มาใหม่ในรอบนี้นะครับใครที่เป็นสาย มี AMF ตรงกลางนะครับผมก็จัดแผนนี้ได้นะครับ โอเคก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแผนที่นิยมในอาทิตย์นี้แหละนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ทีมที่2นะครับทีมที่2อันนี้จะอยู่ที่เจลีกเหมือนกันนะครับสำหรับทีมโทชิกินะครับเจลีก2เหมือนเดิมนะครับให้เราไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ base team เหมือนเดิมนะครับ base team แล้วก็ มาที่เอเชียจูเนียนะครับเจลีก2นะครับแล้วก็เลือกที่ทีมโทชิกิ โทชิกิเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย โอเค back กลับมานะครับผู้จัดการทีม Change Formation Default นะครับแผนที่เราได้จะเป็น 3 2 4 1 นะครับอันนี้ก็จะได้การวางตัววางหมากประมาณนี้นะครับนี่ ก็จะเป็นลักษณะของแผน 3 2 4 1 นะครับนี่ก็แผนมาใหม่นะครับผม เคยมาแล้วเหมือนกันนะครับวันนี้ก็วนรอบกลับมาใครที่ยังไม่ได้เซฟก็สามารถที่จะเซฟเก็บไว้ได้นะครับถ้าเล่นเข้ามือนะครับโอเคมาต่อกันที่ทีมที่3แล้วกันนะครับทีมที่3วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทีมนี้นะครับอิวากินะครับอิวากิ FC นะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่เจลีก2เหมือนกันนะครับไปที่ base team นะครับเอเชียจูเนียนะครับเจลีก2เหมือนเดิมอิวากิทีมขึ้นต่อจากโทชิกิเลยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแผนนะครับที่ น่าจะ แลในอาทิตย์นี้เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็น 5 2 1 2 นะครับอันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งแผนที่มาใหม่นะครับอันนี้เป็นสายหลัง5นะครับ หลัง5ก็จะได้ลักษณะการวางตัววางหมากประมาณนี้นะครับ เนี่ย จับให้มันตรงตำแหน่งนะครับผมเราก็ประจับไป นะครับ โอเคก็จะได้การวางตัวนักเตะ ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับ อิวากิ FC นั่นเองนะครับโอเคไปต่อกันที่ทีมต่อไปนะครับอันนี้อยู่ที่ ลีกบราซิลนะครับผม ไปเลือกที่เอเชียชิเนียไม่ได้แล้วนะทีนี้ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับมาที่ Brazilian นะครับก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็ ลีก B นะครับลีก B นะครับโอเคปึ๊บ จากนั้นเลือกที่ทีม ABC FC นะครับผมABC ก็มาครับรอบนี้นะปึ๊บ โอเคแผนที่ได้จะเป็น 4141 นะครับกลางรับ1ตัวนะครับตรงนี้ ก็สามารถที่จะปรับเล่นได้นะครับแผนนี้ก็จะแน่นๆนะครับกลาง5ตัวนะครับหลัง4หน้า1นะครับทิ้งหน้าไว้1ตัวพอไว้แบบพักบอลนะครับผมสำหรับแผนนี้นะโอเคไปลุยกันต่อนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ทีม เอตูเดเตสนะครับผม ลาพัตตานะครับอันนี้อยู่ที่อาร์เจนตินาลีกนะครับทีมต่อไปโอเคมาที่ตรงนี้เลยครับ base team แล้วเราก็มาเลือกที่ ตรงนี้นะครับแล้วก็อาร์เจนตินาลีกนะครับจากนั้นก็เลือกทีม สามเหลี่ยมนะครับ นี่ล่ะ จะเป็นทีมนี้นะครับผมเนี่ย นะครับโอเคปึ๊บ แผนที่ได้จากทีมนี้ก็จะลักษณะเป็นแบบนี้ครับนี่เป็น 4 2 4 3 1 2 นะครับ 4 3 1 2 กลางเรียงตรงนะครับใครที่สนใจแผนนี้ก็สามารถที่จะแนะนำนะครับผมแล้วก็เอาไปเล่นได้นะครับจะบุกตรงกลางเลยนะครับสำหรับแผนนี้เจาะเน้นเจาะตรงกลางนะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับแผนนี้ ไปกันต่อครับ อันนี้จะเป็นทีมต่อไปครับสำหรับอินเตอร์ไมอามี่นะครับไมอามี่ก็จะอยู่ที่ ลีกนี้นะครับทีมของเมสซี่นั่นเองนะครับทีมต่อไป มากันที่ เซ็นทรัลอเมริกานะครับผมแล้วก็เลือกไปที่อเมริกาลีกนะครับ จากนั้นก็เลือกที่ ทีมด้านล่างเลยนะครับไมอามี่ ปึ๊บผู้จัดการทีมนะครับ Change Formation Default ก็จะได้แบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบ 4-2-1-3 นะครับแต่ว่า Wing Back เนี่ยจะไม่ได้ดันสูงขึ้นแบบนี้นะครับแต่จะดันต่ำๆนะครับเป็นปีกต่ำช่วยเกมรับได้ด้วยนะครับถ้าใคร เล่นแผนแบบนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของเกมรับได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ต้องไปทดลองดูนะครับผมก็จะเป็นปีกลักษณะแบบนี้ นะครับโอเคสำหรับไมอามี่ครับไปต่อกันที่ทีมต่อไปครับสำหรับ เปเรรานะครับเปเรราอันนี้อยู่ที่โคลัมเบียลีกนะครับมา โคลัมเบียลีกเป็นไงมาดูกันครับปึ๊บ base team แล้วก็โคลัมเบียเนี่ยน่าจะอยู่ที่ตรงนี้ปะ ไม่ใช่นะครับอยู่ที่ตรงนี้ครับโคลัมเบียโอเคปึ๊บ แล้วก็มาเลือกทีม ทีมนี้นะครับ เปเรรานะครับ โอเค จากการทีม Change Formation Default นะครับแผนที่ได้จะเป็น 3-2-3-2 นะครับอันนี้ก็มีมาเรื่อยๆอยู่นะครับผมใครที่สนใจแผนนี้ก็สามารถที่จะจัดได้นะครับโอเควันนี้ก็วนกลับมาหลัง 3 ชิดๆเรียงกันนะครับสำหรับแผนนี้เนาะ โอเคครับไปต่อกันที่ทีมต่อไปครับสำหรับ แอตเลติโกนาซิอองนาวนะครับผมอันนี้ก็ เป็นทีมที่อยู่ลีกโคลัมเบียเหมือนกันนะครับผมเบสทีมแล้วเราก็มาที่เซาท์อเมริกาโคลัมเบียจากนั้นก็เลือกทีม เหมือนสิงโตนะครับสิงโตสีเขียวอยู่ไหนเอ่ยวงกลม นี่นะครับโอเค ผู้จัดการทีมครับ Change Formation Default แผนที่เราได้จะเป็น 4141 โดยตรงนี้ปรับ MF ได้นะทุกคนสามารถที่จะเล่นเป็นกลางรับได้นะครับตรงนี้กลางรุกสิไม่ใช่กลางรับนะครับก็จะเป็นกลางรุก2ตัวนะครับผม ก็จะได้ลักษณะแผน 4141 นะครับโอเคตรงนี้ก็ปรับทั้ง DMF แล้วก็ CMF ได้นั่นเอง นะครับ โอเคประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับแผนนี้ไปกันต่อครับ ทีมที่ 9 นะครับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทีมนี้นะครับมาชิดะนะครับเซลเวียนะครับเซลเวียอันนี้อยู่ที่เจลีก2ครับ วนกลับมาที่เจลีก2อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้ มากันที่เอเชียชิเนียครับแล้วก็เจลีก2ครับ แล้วก็มาที่ทีมนี้นะครับ ทีมตัว Z นะครับนี่ครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับโอเค มาชิดะเซลเวียนั่นเองนะครับปึ๊บ การทีม Change Formation Default แผนที่ได้ครับก็คือ 4-2-3-1 นะครับอันนี้แต่จะแตกต่างกันตรงที่ว่า ตรงกองกลางเนี่ยมันจะไม่ได้ถ่างออกมาแบบนี้นะครับอีกแผนหนึงมันจะถ่างนะครับแต่ว่าแผนนี้มันจะยืนติดกองหลังเลย2ตัวนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแผนที่แนะนำนะครับผมเผื่อสนใจนะครับผมก็แปลกใหม่เหมือนกันสำหรับอาทิตย์นี้นะครับแผนนี้ก็ถามว่าเคยมีมาไหมก็เคยมีมานะครับผมแต่ว่าก็ อาจจะมีหลายทีมที่มีคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะครับผมก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับผมชอบแบบไหนชอบทีมไหนก็จัดได้นะครับสำหรับแผนนี้นะครับใครที่อยากลองก็ลุยได้นะครับโอเค มาจบกันที่ทีมสุดท้ายครับสำหรับการอัปเดตของแผนในรอบอาทิตย์นี้นะครับผมก็จะเป็น อาร์เจนติโนสนะครับผมอาร์เจนติโนสนะครับผมจูเนียนะครับผมสำหรับอันนี้หรือจะอ่านอีกอย่างก็เหมือนจะเป็นอาร์เจนติโนสเนาะนะครับผม จะโนสหรือนอสก็น่าจะได้อยู่นะครับผมสำหรับทีมนี้อยู่ที่อเมริกานะครับไม่ใช่สิอยู่ที่อาร์เจนตินาลีกนะครับอาร์เจนตินาลีกไปที่ตรงนี้นะครับไปกดติดครับ เอาใหม่ครับปึ๊บ แล้วก็มาเลือกที่เบียร์ทีม แล้วก็อันที่2นะครับปึ๊บอาร์เจนตินา ลีกแล้วก็ทีมนี้นะครับ อันนี้ นี่นะครับโอเคเข้าใจตรงกันเนาะอาร์เจนตินอสนะครับอาร์เจนตินา อาร์เจนตินอสจูเนียร์นะครับผมโอเคปึ๊บ แผนที่เราจะได้จากทีมนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ ปึ๊บจะเป็น 5-3-2 นะครับอันนี้ก็จะเป็นบุกตรงกลางเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเหมือนแผนดอกไม้นะครับอันนี้ก็แผนดอกไม้เนี่ยมีมาเรื่อยๆอยู่นะครับผมก็จะเป็นลักษณะการขึ้นเกมบน ตรงกลางนะผมตรงกลางแล้วก็เน้นรับทางปีกนะครับปีกซ้ายขวานะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับสำหรับแผนเรานี้นะครับผมก็ ไปทดลองกันดูแล้วกันนะครับชอบแผนไหนในรอบอาทิตย์นี้นะครับก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับอยากให้ทำรีวิวแผนอะไรแบบไหนก็ฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาจัดให้นะครับผมเดี๋ยวขอไปไล่เช็คข้อมูลก่อนละกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาที่ทุกคนไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมมากๆครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม